ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Shift at Midnight เกมกะตอนกลางคืน เราจะได้รับบทเป็น คนเซเว่นอีเลฟเว่น ไม่รู้มันคือห้างอะไร เราเป็นคนคิดเงินน่ะ แล้วก็สู้กับปีศาจ นะมั้งนะในภาพที่เห็นนะงั้นปะเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า มาเอาอะไรด้วยเหรอ ไม่ เราเล่นคนเดียว เพราะว่าเพื่อนไม่มา โอเค แม่งมาโคตรช้าเอารถเอาไปเลยอ่ะ เอ้ยวิ่งด้วยเว้ย โอเค เข้าไปข้างใน ว้าว เข้าไป break room ห้องหลังห้องเหรอ อะไรวะน่ะ เบคอนเหรอ นี่คืออะไร อ๋อ จัดเรียงของเหรอ อันนี้ใส่อะไรอ่ะ ออกไงอ่ะ เยสซีออก โอเค ฟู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  ทิ้งไงวะ ออกกด G ดอป breaking room อ๋อ ห้องนี้ เช็คโน้ตเหรอ พนักงานที่ต้องทำ ซื้อเครื่องดื่มจากตู้น้ำจำหน่าย สินค้าอัตโนมัติ ใช้ถุงขยะเพื่อทิ้งกิ่งไม้ในห้องเก็บของ ม็อบ เอาไว้เช็ดเลือด เติมสินค้าในช่อง ก็คือเติม มีข้างบนก็คือ น้ำ ข้างล่างอันที่สองก็คือทิ้งขยะ อันที่สามคือเช็ดเลือด ถ้าเข้าใจประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าแปลมั่ว กูเกิลแปลภาษาอ่านให้มั่ว ก็คืออันนี้อะไรอะ โควต้าวันนี้ให้ได้50ก็คือมีโควต้าด้วยเหรอ ข่าวเที่ยงคืน แหล่งข่าวที่คุณ ไว้ใจได้ ไว้วางใจ ร่างฝาแฝดยังอาละวาดทั่วอเมริกาตอนกลางคืน การพบเห็นฝาแฝดเพิ่มขึ้น ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ตรวจสอบประชาชนข้อมูลส่วนตัวเมื่อมีปฏิสัมพันธ์กับ คนแปลกหน้า แปลถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ Google แปลภาษาแล้วพยายามแปลให้อยู่ แต่อาจจะถูกแหละมั้ง อ๋อ ก็คือสามารถเอาเงินที่ได้มาซื้อนี่ตู้เครื่องนี้ใช่ไหม แล้วซื้อได้อะไรอะ โทเค็นฟาว หาได้จากรอบๆร้านค้าเหรอ E ถือถุงขยะ นี่อะไรอะ ซ่อน ทำไมเป็นที่ซ่อน อ๋อ อะไร อ๋อ ได้เหรียญเอาเหรียญ แล้วถ้าซื้ออะ ไหนลองซื้อดิ โอ้ ปาได้ อ้าว แค่ปาเฉยนี่ แล้วยังไงวะ กด E โอเค เก็บเบคอนแป๊บ แล้วไงต่อ ก็คือเรียบร้อยแล้วเหรอ กด E ถือไม้ท็อป เราต้องไปทิ้งขยะหลังห้องอีกเหรอ หลังร้านหลังห้องอะไรล่ะ อันนี้เปิดได้ปะ โอ้ นั่งได้ เลื่อนช้าด้วย โอ้โอ้ข้างนอกก็มีเหรียญเว้ย โอ้โอ้อีกอันหนึ่งไม่รู้ทำอะไรได้เก็บไว้ก่อน ไปทางไหนเออทางนี้ปะ อ้าวกูว่ากลับมาที่เดิม ทางไหนวะทางนี้ปะ ออกทางไหนอ่ะ นี่เหรอ ไม่ใช่ อ๋อใช่ มีเจมิน่าด้วยเว้ย อ๋อทางนี้นี่หว่า โอเคทิ้งถังขยะ แล้วก็ไม้ม็อบมาเช็ดเลือด เช็ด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  เลือดแม่งหายอย่างวับเลย แล้วไงต่อ เอาของนี้ไปใส่ ขนมสีเขียว อันนี้ช่องนี้อันนี้อะไรแป้งเหรอเอาไม่ไอติม ช่องละ3ป่ะ ไม่ใส่ได้มากกว่านั้น สีส้ม สีม่วง สีส้ม ช่องละ4อ่ะ น่าจะใช่ช่องละ4สีชมพู มีอะไรบ้างวะเนี่ย ทำไมของกินหน้าตามันก็หมดเลย เดี๋ยวคิดเอง หมดแล้วแล้วไงต่อ แล้ว อินเทอร์เน็ต แล้วไงต่อ คือเปิดร้านได้เลยปะ เปิดไงอะ โอ้เหรียญเต็มเลยเว้ย ทำเป็นไฟฉายให้เก็บด้วย มีไฟดับด้วยเหรอ แล้วไงต่อ โทรศัพท์ ไม่มีใครโทร ไม่ complete tutorial ให้กูทำอะไร tutorial อะ ก็กูใส่ของแล้วอะแล้วไงต่ออะ ยังไม่หมดเหรอ อ๋อยังไม่หมดปะโถ โอเคหมด อ่านนี่ <coughs> ลูกค้าบางคนของคุณจะเป็นร่างฝาแฝด หรือคืออะไรไม่รู้อะ doppelganger คุณสามารถถามคำถามลูกค้าได้คนละ5คำถามหากสงสัยในเรื่องราวหรือรูปลักษณ์ของพวกเขาให้ตั้งคำถามเพื่อรู้ว่าคำตอบของพวกเขาเป็นมนุษย์จริงหรือไม่ มนุษย์เหรอหมายความว่าไง หากคุณถามคำถามที่ถูกต้อง จะปรากฏคำว่า แป๊บนึงมึงมายังไงเนี่ย ตรวจสอบสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ non detect โอเค แต่นั้นให้คุณหาปืนในเคาน์เตอร์จะยิงทิ้งเลยเหรอ ยิงทิ้งเลยเหรอเมื่อกี้นี่อะไรอ่ะ พอได้ลง ชิคสแกน ฮะ เมื่อกี้มึงถามอะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทัน แล้วก็ ฮะ งั้นก็ถูกแหละแล้วก็ไงต่อ คิดเงิน ถูกนะ แต่ว่าต้องระวังฝาแฝดต้องจำหน้าให้ดีสินะหน้าตาให้ดีแล้วเปื่อยจากไหนอ่ะ โอ้ หยิบนี้ได้เลยอ่ะ ขอบคุณอันนี้คือที่ดี หัวร่นทำไมหัวร่นอย่างนี้ล่ะหัวส้มผมเราหายไปหมดล่ะ Human อ๋อมันบอกข้างบนนี่หว่า มนุษย์โอเคมนุษย์ปกติ งั้นก็ซื้อของได้การซื้อของมีอนุญาตด้วยเหรอ ไม่อยากจะรู้เว้ยว่ามีการอนุญาตอย่างนี้ด้วย ของหมดเหรอ ของเติมแป๊บ สวัสดี หน้าเรามันก็นะ อะไรอ่ะ บัตรนี้สแกนไม่ได้ สแกนไม่ได้ยังไงเอ่ยก็คือ use computer search name ชื่อเหรอ ชื่อ โอ้โหชื่อมึงยาวมาก นัทฮันคาราเว ไม่ใช่ มึงไม่ใช่ โอเค ไม่ใช่ก็ตายซะ แล้วก็มานั่งเก็บขวานดิโอ้ my god ทำร้านคุณเลอะหมดเอาไปดีคุณลูกค้าไม่ต้องใจเรียดหน่อยแล้วว่าไม่มีกองเนื้ออะไรไม่รู้เนี่ย <coughs> อ๋อลืมไปแล้วไปทิ้งหลังร้านแม่งก็เดินไกล มีเหรียญด้วยเก็บแป๊บ นอกร้านไม่มีอะไรเนาะ นั่นตัวอะไรอ่ะ It can see มันเฮ้ยแม่งตกใจหมด ที่อะไรหลังร้านเมื่อกี้เนี่ยกูเห็นอะไรอ่ะ สวัสดีคุณลูกค้า แป๊บนึงนะคุณลูกค้าขอทำความสะอาดร้านก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเช็ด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  เช็ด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 เลือดเต็มหมดเลยคุณลูกค้าขอโทษขวางทางวะ เช็ดเช็ดเช็ดโอเคสะอาด 100% ไหน ไม่ใช่มนุษย์ ลาก่อนคุณลูกค้า บ๊ายบาย แม่ปีศาจจริงๆ ตายซะเจ็บขวาเจ็บขวาเจ็บขวา เดวิลี่เอาของมาส่งโอเคกะวะ น้องคอยประตูรับของมาส่งโอเค เอาเว้ยมีของมาส่งด้วยเว้ย โอ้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 มึงทิ้งอย่างนี้อะไรเนี่ยกับดักมาไงเนี่ยอะมีกับดักมีไม้นี่คืออะไร มีทั้งกับดักกับไม้นี่มันหมายความว่าไงวะแล้วทำไมถังขยะต้องอยู่ไกลด้วยไม่เข้าใจ โอ้มีคนโทรมา เก็บเหรียญแป๊บ รถจอดข้างหน้านั่นคืออะไร แป๊บนึงคุณอย่าเพิ่งรับขอ รับก็ได้อะ เอ้ยพวก มีรถจอดอยู่ข้างหน้า รถของฉันมันสตาร์ทไม่ติดฉันต้องการความช่วยเหลือหน่อย นายช่วยฉันได้ไหม หมายความว่าไง ให้ออกไปช่วยเหรอ พกปืนไปได้ไหม หรือต้องพกไปไหมพกไปดีกว่า ข้างนอกตรงนี้ใช่ไหม นะฮะพกปืน โอ้ยเหี้ยแล้วเว้ย ยิงไม่ได้ชิดต้องหนีเท่านั้นวิ่งหนีแล้วก็ซ่อนตู้โอเค อะไรวะคือไง ยิงไม่ได้ด้วย It's gone มันไปแล้ว เมื่อกี้บ้าอะไรอ่ะตกใจหมดแม่งจะดุ้งเลย รถไม่ไปดูรถจอดงั้นด้วย อะไรวะตกใจหมด สะดุ้งเลยกู เออ ตรงตู้ไหนขาดอ่ะ อ๋อตัวนี้ น้ำเปล่า ซอสพริก น้ำมัน น้ำเปล่า น้ำมันขวดเล็กน้ำเปล่าขวดเล็ก โอเค เดี๋ยว เมื่อกี้ตกใจหมดนึกว่าหาย ไหนสแกน อ่ะฮะเป็นมนุษย์ แป๊บหนึ่งยังไม่มั่นใจ โอเค มนุษย์ โอเคไม่มีอะไรผิดปกติแต่ขอเติมของแป๊บนึงนะแล้วกับดักไอ้พวกนี้คืออะไร เก็บ ไปได้คุณลูกค้าขอบคุณที่มาซื้อของ นี่คืออะไร คืออะไรวะ เมื่อกี้คนเข้าเหรอ เอาคนเข้าโอเค กับดักทำอะไรได้อะ วางดักอะไรอะ แล้วเรารถเราทำอะไรไม่ได้โอเคสวัสดี คุณเน็ต โอเค ทำไมมีอันเดียว แล้วก็ ขอบคุณที่มา กางคุณหมดแล้วก็แค่ทำความสะอาดแล้วก็กลับรถได้ เอาความสะอาดหมายความว่าไง หรืออะไรยังไง เอากลับที่รถได้ โอเค แค่นี้เหรอ อ่ะ ก็คือ แค่นี้เหรอ เอาจบแล้วเหรอ โอ้ไม่หลายกาไม่ได้เป็นกาเดียว อ๋อนึกว่ามีกาเดียวอ๋อไม่หลายกา เช็ค แป๊บนึง ขอเติมของแป๊บนึงก่อนอ่านที่โน้ตเหรอ อันนี้เหมือนเดิมอะไรอ่ะ ดี เอาไปคืนไม้ที่นี่ ตกใจ แม่งเมามาเลย กระดาษทำอะไรได้อะ วางเหรอ ลองวางดิ แล้วเดินเหยียบอ๋อโอเคกูเจ็บ โอเคกูเจ็บโอ้โหเบียร์กี่ขวดเนี่ย บัตรมึงเขียนด้วยกิ๊กด้วย เมา โควต้า50เดิมเนาะโอเค ไปลุงไปกลับไป กินเหล้าสนุกอะ6 ขวดอะ แม่ง กินพอดีหน่อยดิ จะกินอะไรเยอะขนาดนั้นนะ ไม่ประตูเกะกะว่ะ โอ้ เดี๋ยว มึงมาจากไหนอะ มึงยังไม่ได้เข้าร้านกูนี่ เจด ชุดกับสีผิวไม่ตรงกัน ไม่ใช่ เอาตรวจสอบนี้ด้วย ชุดกับสีผิวไม่ตรงกันนะ ในภาพบัตร อัพ แดด กูว่าไม่ กูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่มึงไม่ใช่แน่ ไม่แน่นอน อย่างแรง โอ้เหรียญ โอ้เหรียญ โอ้ย มาชอบชีวิตของนายไหม นายอยากกลับไปหาครอบครัวอีกครั้งไหม ขอเก็บขยะกันได้ไหม อย่าพึ่งนะลุง ขอเก็บความสะอาดร้านก่อน ถือปืนไว้ก่อนนะขอเก็บกวาดร้านก่อน โอ้เหรียญฟรี เฮ้ย ทำไมมาใกล้ขึ้นอ่ะ โอ้เหรียญฟรี ทำความสะอาดแป๊บนึงนะลุงเดี๋ยวให้ปล้น ขอความสะอาดร้านก่อนร้านสกปรกหมดเลย แล้วมึงไปเอาของข้างนอกมาใส่ในร้านกูทำไม ไม่ไปคิดเงินข้างนอกอ่ะ นี่ ให้กูทำอะไร มึงชื่ออะไรเอ่ย อะไรมึงไปไหนมึงทำไมมึงทำไม ขอบคุณให้ของฟรีนะ ตายซะแม่ง จะมาปล้นกูเหรอไม่ให้ปล้นหรอก โอเคคนปกติ ทอมมี่ โอเคมีอาหารพวกนี้ เดี๋ยวนะ หน้ามัน ทำไมหน้ามันดูขาว น่าสงสัยมาก อ๋อร้อนร้อนก็เลยถอดเสื้อแต่ทำไมหน้ามันขาววะ เมื่อกี้ไม่อ่านด้วย โอเค ทุกอย่างปกตินะฮะ เก็บ คิดเงินขอบคุณ ปกติแหละ ไม่ใช่เหมือนคนนั้นที่ไม่ที่จูบสีผิวก็ชุดมึงคนละแบบกันเลยอะ เมื่อกี้เพิ่งซื้อของไปนี่ มาไงอะ ฝาแฝดเหรอ หรือว่า กูว่าใช่ฝาแฝด มันคือฝาแฝด แดด แปลกๆทำไมมันมีสองคน เขาบอกฝาแฝด เกี่ยวกับฝาแฝดใช่ไหม มีคนเดียวเท่านั้นแต่ว่า คนเหรอมันบอกว่าเป็นคนปกติอ่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม มันมีอะไรอื่นต้องดูอีกไหมอ่ะ หรือมีแค่นั้นเหรอ โอ้ของมาส่งโอเค เอ้าอันนี้เหลือส่วนมันไม่หายไปอ่ะ กูเหรียญเต็มเลยเว้ย อะไรเนี่ย เต็มพื้นเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย ปิดประตู โอ้คุณตำรวจมาดี ขอเติมของแป๊บนึงนะ จะป่วยจะบังฉันดันได้ด้วยดันแม่งเลยดันตกไปป๊อปโอ้โหมันหยิบหาทั้งแถวเลย จิบเอาไปเยอะเลยขนาดนั้นนะ เอ้ยฉันกลับมาแล้ว เป็นไงบ้างงานใหม่ ฉันไม่คิดว่าอะไรเนี่ย ฉันยินดีกับนายด้วยนะเจ้าหนู อะไร ฮะ คนนี้เรารู้จักคุณรู้จักเราเหรอ โอ้ โอ้คนรู้จักเรานี่เอง แต่เพื่อความปลอดภัย อาจจะเป็นคนปลอม ไม่ยังไม่หมด อ่าฮะ หัว เสื้อ โอเค Human Report ปกติ เอาหมดเวทโตตาเรียบร้อยกูเกี้ยงเลย ขอเติมของแป๊บนึงนั่นลุงอย่าเพิ่งไปไหนนะ โอเค ไม่เป็นไรหรอก โอเคลุง ไปได้ ทำไมมองง่ายกันนะ ทำไมกล้องหันกันนะ เฮ้ย ใครน่ะอะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ สวัสดี มึง เพิ่งฆ่าเขา มีเวลา60 วิกูไม่รู้กูวางกับดักก่อนกูไม่รู้กูอะไรกูวางกับดักไว้ก่อน กูไม่ไว้ใจ วาง ไม่ไว้ใจวางกระดาษก่อนไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจสุด ไม่ไว้ใจอย่างแรง อย่างแรงดอประตูทุกอย่างทุกประตูเลยเหรอ โอ้ย barricade barricade หลังร้านหลังร้านจำเป็น barricade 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 กูไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจ ไม่ไว้ใจสุดปืนยังมีอยู่นะปืนอยู่นี่โอเค มากระดักมา วาง C4 C4 วาง วางนี่วางนี่ C4 แน่แหละ กูเอฟเพื่อใช้มันโอเค กูถือปืนรอ อะไรอ่ะอุ้ย ต้อง ทำอะไรอ่ะ ให้มันเหยียบกับดักใช่ไหม อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวไว้ไอตัวหลังร้านได้เลยตัวหุ่นหลังร้านอะ ก็แต่ให้เสียงดังโอ้โอ้โอ้ไปทางนู้นละ มันอยู่นู้น เดี๋ยวต้องหลอกล่อมันมานี่ ยิงแม่งยิงแม่ง อ้าวมาไม่ได้ดิ ยิงยิง ยิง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 เชี่ยมันมา เชี่ยเชี่ยเชี่ยมันมา ยิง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 อุ้ยมันพังประตู มันพังไม้ ไปไหนแล้ว หาย มันไม่เข้ามาเหรอ อุ้ยยิง อะไรมันเห็นกูแล้วเหรอ อุ้ยมันเห็นกูแล้ว ที่มันเห็นกูมันโดนกับดักเฮ้ยิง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  ระเบิด ตาย ให้หมดยังอ่ะ จบยัง กูต้องทำความสะอาดแล้วก็ออกไปจากที่นี่ กูต้องทำความสะอาดด้วยเหรอ กูไม่ทำอะไรได้ไหมกูไปเลยดีกว่า ไปแล้วเชี่ย กูไม่ทำความสะอาดหรอกไปแล้วแม่งร้านไม่ปลอดภัย เอากูฆ่าไปหนึ่งคนมันคือมนุษย์จริงๆแล้วนะ เอาจบแล้วเหรอเปิดค่ากูว่าชุดมันไม่เหมือนกับรูปอะ ทั้งสีทั้งชุดอะไม่เหมือนกันเลยอะ ไม่น่าเลยไปแล้วบ๊ายบายวี